คุณผู้ชมคะหน้าร้อนหรือว่าหน้าไหนๆเนี่ยเรื่องของฟืนไฟเราก็ต้องระวังกันให้ดีนะคะอย่างเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ค่ะ
ทั้งผู้ป่วยทั้งญาติผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์ต้องหนีไฟกันอย่างจ้าละหวั่นเลยเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะในโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะซึ่งเดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมไปถึงวิศวกรก็จะเข้าตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งแต่เดี๋ยวย้อนไปดูภาพนาทีระทึกนี้ก่อนค่ะ
แวบ ๆ ภาพแรกนั่นคือเตียงเด็กอ่อนใช่ไหม
ใช่ไหมเข็นหนีก่อนค่ะ
โอ้ โถลูกโอ้
เพราะว่าควันก็ปกคลุมไปทั่วเลยคุณผู้ชม
เนี่ยๆๆค่ะ ดูสิคะเด็กอ่อน
โอ้ยดูไปแล้วก็ลุ้นไปนะส่งใจช่วยเลยค่ะเพราะว่ามีทั้งคนประสบภัยทั้งผู้ป่วยทั้งบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆทุกช่วงวัยอะทารกแรกคลอดเด็กเล็กวัยกลางคนผู้สูงอายุญาติญาติของผู้ป่วยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยค่ะปกติเนี่ยก็สุขภาพก็เปราะบางกันอยู่แล้วพอมาเจอกับสถานการณ์เพลิงไหม้ภายในอาคารหนึ่งของโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยแล้วทุลักทุเลกันทวีคูณนะ
ค่ะ
เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยกันนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะวุ่นวายกันทีเดียวแต่ต้องชื่นชมนะ
โอ๊ยคุณดูสิ ต้องใช้พัดเพิดอะไรกันแบบว่า
โอ้
เออ ชุลมุนกันเลยอะตอนนั้นน่ะ
ชุลมุนมาก
คือคืองานนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงๆชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ตั้งสติกันไว้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยอะไรเอามาพัดได้ก็มาพัดเนี่ยกระดาษลังใช่ไหมนะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็คือ
ค่ะ
<tsk> แบบต้องมีเครื่องมือบาง บางคนต้องมีแบบเครื่องควบคุมการให้น้ำกงน้ำเกลือ อะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
คือต้องเอาติดมาด้วยบางคนก็ต้องใช้
ก็ระโยงระยางกันมาแบบนี้เลยนะคะก็ชื่นชมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงด้วยที่พยายามช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในอาคารทั้งเก้าชั้นออกนอกอาคารได้อย่างปลอดภัยในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็สามารถคุมเพลิงไว้ได้ภายในเวลาเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาเกือบเกือบยี่สิบอ่าสี่สิบนาทีครับพอตั้งแต่ชั้นชั้นหนึ่งลงมาอ่าชั้นเก้าลงมาชั้นหนึ่งหนามันกลุ่มควันมันหนาครับมันมีอุปสรรคมากมายครับมันเลยเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ช้าเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วครับผู้ป่วยลงสู่พื้นล่างเรียบร้อยแต่ยังไม่มีรายงานรับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เมื่อคืนเกิดขึ้นสักประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะคะก็ดับเพลิงได้สักประมาณสักสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม ครับ
เรียบร้อยหมดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วจริงๆค่ะ
โอ้ได้ยินแบบนี้ก็โล่งใจไปเปราะหนึ่งเลยนะคนป่วยทั้งนั้น
ใช่
คน ก็คือคนที่ไม่ได้มีแรงที่จะวิ่งหนีเองทั้งนั้นน่ะ นึกออกไหมคะ
ค่ะ ก็คือโดยรวมก็คือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะแต่ว่าข้าวของก็เสียหายไปบ้างอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมสำหรับอาคารหนึ่งค่ะปกติบริเวณชั้นหนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเป็นห้องปฏิบัติการส่วนชั้นห้าถึงเก้าจะเป็นที่พักของผู้ป่วยค่ะซึ่งสาเหตุเพลิงไหม้มีรายงานว่ามีต้นเพลิงมาจากห้องเอ็กซเรย์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของตัวอาคารคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นบริเวณโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเสียบปลั๊กไฟหรือว่าเปิดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ค่ะเพราะว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเลิกงานกันแล้วแล้วก็มีการอพยพผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยหนักใน
โล่ง ๆ ค่ะ
ไอ ซี ยู นะคะที่มีอยู่สองห้องก็เคลื่อนย้ายไปห้อง ไอ ซี ยู อื่นภายในโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ประสานความร่วมมือย้ายผู้ป่วยบางส่วนไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนเบื้องต้นก็ ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะ ส่วนการให้บริการที่มีทั้งการทำคลอด ห้องผ่าตัดการเจาะเลือดห้องเอ็กซเรย์หยุดให้บริการภายในอาคารนี้เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนนะคะ แต่ว่าจะย้ายไปให้บริการที่อาคารอื่นแทนตั้งแต่เช้าวันนี้ คือปกติเนี่ยอาคารนี้จะรองรับคนติดต่อและเจ้าหน้าที่ได้ราวๆห้าร้อยคนค่ะ ทิศเหนือของตัวอาคารก็ยังคงให้บริการได้นะคะ แล้วก็การย้ายอาคารบริการก็จะรับจำนวนได้ลดลงค่ะ
การบริการเช่นห้องผ่าตัดห้องคลอดนะฮะแล้วก็ห้องเจาะเลือดที่อยู่ที่อาคารหนึ่งตอนนี้ก็คงต้องปิดไปชั่วคราวจนถึงวันพรุ่งนี้นะฮะ งั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยคนไข้ที่จะมาใช้บริการที่อาคารหลักอาคารหนึ่ง นะฮะเราก็คงต้องของดการให้บริการที่อาคารนี้ไปก่อน เรื่องการผ่าตัดเราก็คงจะต้องมีการ เคลื่อนไปหรือว่าย้ายไปผ่าตัดที่อาคารอื่นต่อไปแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถรับคนไข้ได้น้อยลงไปบ้างนะครับ
ในส่วนของสาเหตุก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทิ้งไว้ใช่ไหม แต่นี่ก็เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมไปถึงวิศวกรค่ะ
ค่ะ
ก็จะเข้าไปตรวจสอบอาคารอีกครั้งหนึ่ง แต่เบื้องต้นคาดว่าจะไม่กระทบต่อโครงสร้างใดๆของตัวอาคารนะคะ
ครับ
ค่ะ
เน้นย้ำนะใครที่มีนัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาลรามานะครับตรวจสอบกันหน่อยโดยเฉพาะอาคารหนึ่งหรือว่าอาคารหลักตอนนี้หยุดให้บริการ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับส่วนอีกอาคารหนึ่งอาคารสมเด็จพระเทพยังให้บริการตามปกตินะครับแต่เพื่อความแน่ใจลองตรวจสอบให้ดีเพราะว่าคนมีหมอนัดไงมีแพทย์นัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะเหตุการณ์แล้วเดี๋ยวเช้านี้จะมีการไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ